จะรู้ได้ยังไงนะครับผมว่าคนเนี้ยยอมเป็น Fwb กับเราหรือเปล่านะครับตามคำขอนะครับทำไมเดี๋ยวนี้คือแบบหลายคนแม่งอยากจัดเพื่อนตัวเองกันจังวะนะครับอันนี้ก็อยากรู้นะแต่เอาจริงก็คือก็รวมถึงตัวผมด้วยก็เข้าใจความคิดอยู่แต่คือไม่เข้าใจว่าทำไมสมัยนี้มันเยอะวะหรือว่ามันเยอะมาตั้งนานแล้วแต่แบบพอผมทำแบบนี้ก็เลยแบบมีคนมาปรึกษาเพิ่มนะครับผมก็จริงๆอะครับ Fwb มันก็คือเพื่อนเนอะก็จัดกันได้นะครับและถ้ายิ่งแบบ ได้เพื่อนที่ทำงานนะครับและชอบเรื่องแบบยี่สิบบวกเนี่ยคือมันก็แบบมันก็ดีนะคืออารมณ์แบบว่าตอนพักตอนเข้างานหลังเลิกงานกินข้าวกันจัดกันมันก็แบบ <laughs> เข้าท่าเนี่ยการทำงานเป็นอะไรที่ happy นะครับอันนี้ก็จากประสบการณ์ของผมเลยแล้วกันเนอะนะครับตามชื่อหัวข้อคลิปเลยนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าเพื่อนคนนี้เนี่ย F กับเราได้หรือไม่ได้นะครับผมอย่างแรกเลยนะครับแน่นอนว่าถ้าเขามีความรู้สึกโอเคกับเราไม่ได้หมายความว่าคิดเกินเลยตั้งแต่ตอนแรกนะครับคือแบบเพื่อนอะนะครับคือเราดูว่าแบบโอเคเฮ้ยกินข้าวกลางวันนะครับไปด้วยไหมเจอกันบ่อยๆอะไรพวกเนี้ยอันนี้ก็คือเริ่มต้นก่อนเลยนะครับเราลองคิดถึงตัวเราครับว่าถ้าเราเฉยๆกับเพื่อนคนใดคนหนึ่งครับเวลามันชวนแบบเราออกไปข้างนอกอะเฮ้ยกูจะไปทำไมวะนะครับกูแบบไม่อยากไปอะนะครับเคยมีไหมความคิดแบบเนี้ยนะครับความคิดเนี้ยคือแบบต่อให้เพื่อนก็เพื่อนอะแต่กูไม่ได้อยากไปกับมึงอะกูก็ไม่กูก็ไม่ไปนะครับกลับกันถ้าเราชวนเขาเนี่ยรับรองว่าเขาคิดอย่างนี้เหมือนกันนะครับและถ้าชวนแล้วกลับกันนะถ้าชวนแล้วไปหรือเขาชวนเราแล้วเราอยากไปเหมือนกันเนี่ยต่างคนต่างชวนกันไปกันมาแล้วแบบมันชวนกันไปกันมาเงี้ยนะครับแล้วแบบแม่งตอบตกลงไปมาหมดทุกรอบเลยอันเนี้ยคิดไว้เลยว่าเริ่มมีหวังนะครับผมเพราะอย่างที่บอกครับถ้านะครับ เอ่อเราไม่โอเคอะไรเขาอาจจะด้วยหน้าตาหรือด้วยนิสัยเราก็ไม่ไปถูกไหมแต่ด้วยหน้าตาด้วยนิสัยเราโอเคเขาโอเคเราก็จะไปอ่ะอันนี้หนึ่งแล้วนะต่อมานะครับผมเอ่อการแชท นะครับแน่นอนว่ามันก็จะมีเพื่อนในแบบที่เราแบบทักคุยเฉพาะเรื่องงานถูกไหมครับงานจบกลับบ้านเลิกคุยกับอีกแบบหนึ่งนะครับปรึกษาชีวิตส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนแต่ไม่ใช่หมายความว่าทักมาปรึกษาเรื่องแฟนเนี่ยเราจะไม่มีสิทธิ์แทรกเข้าไปได้นะครับแน่นอนที่ผมกล้าพูดแบบนี้ว่าผมทำมาแล้วผมสามารถแทรกเข้าไปได้นะครับถ้าเราพูดถ้าเรามีวิธีพูดที่ดีพอนะครับแฟนมึงก็เตรียมตัวกระเด็นกูก็สามารถเสียบเข้าไปแทนได้เอาดินะครับผมอันนี้ก็ เอาแค่สองข้อนี้ก่อนนะครับถ้าคุณรู้สึกตัวได้เนี่ยว่าแบบเออโอเคเฮ้ยสองข้อเนี่ยมันใช่แล้วนะโดยวิธีผมนะครับก็จะแบบอ่ะโอเคเฮ้ย มึงโทรหากูบ่อยอ่ะไม่ใช่ติแบบสมัยนี้มันไม่โทรนะครับสมัยนี้ต้องบอกว่าเอ่อถ้าเกิดแบบมึงแชทหากูบ่อยเนี่ยนะครับมึงมาเจอกูบ่อยอ่ะนะครับแบบมึงชวนกินข้าวบ่อยอ่ะนะครับคือ ให้นะครับระลึกไว้ก่อนนะว่าอย่า นะครับอย่าไปรีบถามนะครับว่าแบบเฮ้ยมันคิดอะไรกับกูหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเข้าใจไหมนะครับคืออารมณ์แบบว่าแบบเหมือนใน เอ็ม วี อ่ะเฮ้ยโทรมาแบบขนาดนี้เป็นแฟนกูเลยไหมอันเนี้ยห้ามนะครับอย่าถามอย่าถามนะครับวิธีที่ผมใช้เนี่ยนะครับคือแน่นอนว่ามันเกิดจากเพื่อนนะนะครับนั่งรถไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับคุยกันก็เรื่องแบบเปิดเผยถูกป่ะเพราะมันเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนอะทีเนี้ยถ้ามันเป็นเพื่อนแล้วครับคือมันเปิดเผยขนาดเนี้ยมันคุยอะไรก็ได้อะเป็นตัวของตัวเองก็ได้อะถูกไหมครับเขาชอบเขาก็มานะครับเขาชอบแบบในที่แบบว่าเราเป็นสไตล์เรานะเออเขาก็มานะครับทีเนี้ยอยู่ที่เราแล้วนะครับในเมื่อเขามาแบบเนี้ยเราจะแบบคำถามชี้นำไปในทางไหนซึ่งสำหรับผมแน่นอนว่ากูชี้ทางไปในทางที่ดีแน่นอนยี่สิบบวกแน่นอนนะครับดูทรงเลยนะครับผมทีเนี้ยนะครับเราก็ต้องดูแล้วนะครับว่าอาการโต้ตอบกับเรื่องที่ว่าเราชวนคุยเรื่องพวกนี้ไปอ่ะเป็นยังไงนะครับผมถ้าชอบก็จัดนะครับถ้าไม่ชอบไม่ต้องไปต่อนะครับผมมันไม่ใช่ทางก็คงสถานะไว้แค่นี้พอแต่ถ้าเกิดมันแบบมันแบบมันบิ้วต่อเนื่องเราไปเรื่อยๆคุยเล่นไปกันได้เรื่อยๆอ่ะคิดออกไหมนะครับผมมันก็สามารถที่แบบว่าโอเคไปต่อได้นะครับทีนี้ <coughs> นะครับวิธี ที่ง่ายที่สุดนะครับและสากลมากๆเลยนะครับเมื่อนะครับเล่าเข้าปากนะครับความอยากมันก็จะบังเกิดนะครับง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องคิดเอ่อเรื่องว่าแบบจะชวนไปต่อยังไงดีนะครับผมผู้หญิงผมเชื่อว่ามันเขาไม่ได้โง่นะครับเขาดูอาการออกนะครับถ้าคุณชวนไปว่าแบบเออโอเค ไปโรงแรมกันไหมนะครับคุณคิดว่าแบบเขาจะตอบยังไงเขาจะตอบว่าแบบเฮ้ยรีบไปเลยมันจะมีไหมนะครับมันมีนะครับแต่มันมีส่วนน้อยที่ผมเคยเจอนะเพราะฉะนั้นนะครับคือถ้าเกิดเพื่อนแล้วแล้วเกิดคุณดูออกออกว่ามันประมาณนี้แล้วคุณเปิดไปด้วยเรื่องยี่สิบบวกแล้วแล้วเขายังโอเคนะครับคุณแค่นะครับพาไปกินเหล้านะครับหลังจากนั้นนะครับมันไม่ต้องแบบมีประโยคว่าโอเคไปโรงแรมไหมนะครับก็คือเพื่อนอะนะครับเข้าใจไหมว่าสนิทแล้วนะครับเดี๋ยวแวบไปห้องแป๊บนึงอะไรอย่างนี้แค่นี้เขาก็รู้แล้วนะครับที่เหลือก็ตามอัธยาศัยเลยนะครับเราอย่าแบบไปโชว์แบบเป็นแบบเป็นอ่อนๆแบบว่าเฮ้ยไปโรงแรมต่อได้ไหมหรือพูดนั่นพูดนี่มันแบบมันมันไม่ใช่เรื่องเข้าใจไหมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทำตามนี้แค่นั้นเลยนะครับส่วนเหตุการณ์หลังจากจัดกันแล้วครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วครับว่าจะตกลงกันยังไงส่วนของผมครับถ้าเด็ดถ้าดีนะครับผมก็จะไม่ได้บอกว่าขอเป็น fwb ได้ไหมนะครับเพราะมันแค่ชื่อนะครับเข้าใจไหมทำความเข้าใจนะครับซึ่งพอเรียกแบบเนี้ยแล้วว่าโอเคเป็น F กันนะคือส่วนมากอะแม่งมองไม่ดี นะครับมันจะดูแบบเหมือนว่าแบบดูแบบเป็นผู้หญิงแย่เป็นแบบผู้หญิงแบบเออต้องการหาผู้ชายอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นนะครับปล่อยให้มันเป็นไปตามความเข้าใจแค่นั้นเลยยกเว้นคุณจะชอบค่อยคุยตกลงเป็นแฟนนะครับหรือจะคบจะอะไรก็ว่าไปแต่ถ้ายังเฉยๆนะครับทำตัวปกตินะครับถ้าเกิดผู้หญิงจะแบบต้องการเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาจะถามหาเองนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ค่อยว่ากันนะครับหรือถ้าถามมาเนี่ยอันเนี้ยวิธีบอกมันก็มีแบบเยอะแยะมากมายนะครับวิธีแบบบอกแบบยังไงแบบจะบอกปัดเลยหรือว่าจะบอกแบบไปในทางไหนทางไหนเนี่ยมันก็มีอีกเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งตอนเนี้ยโอ้โหมันก็หกนาทีกว่าละถ้าเกิดให้อธิบายเนี่ยนะครับมันก็น่าจะแบบเป็นสิบนะครับตอนนี้คอแห้งแล้วนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้วิธีต่อจากนี้นะครับว่าเป็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาบอกนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกทีแล้วกันเนาะนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามให้ด้วยนะครับกลุ่ม OpenChat นะครับกลุ่ม Official Account ไว้สำหรับพูดคุยปรึกษาส่วนตัวนะครับก็ตามลิงก์ด้านล่างนะครับทักเข้ามากันได้เลยนะครับ